สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเช้าๆกันเลยนะครับ วันนี้นะครับใส่เสื้อสโมสรเชลซีมาเนี่ย แน่นอนครับเขาจะต้องปิดดีลนักเตะแน่นะครับ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวนะครับในสโมสร แน่นอนนะครับ วันนี้ก็เลยทำให้กับ แฟนวันนี้เอาใจแฟนเชลซีนะครับ ก็ใส่เสื้อเชลซีมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับ เรื่องราวของเกมแดงเดือดนะครับ ก็ต้องยินดีกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ โอ้โห แม่แมนยูนี่ฟอร์มดีมากฤดูกาลนี้นะครับ ก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามที่เราทราบกันนะครับ เอาชนะลิเวอร์พูลได้4-0นะครับ ในเกมอุ่นเครื่องนะครับ ก็มันคือบรรยากาศนะ ผมต้องยินดีกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ ได้อยู่ที่ราชมังกีฬาอะไรนะ สนามราชมังกีฬานะครับ ผมยินดีด้วยนะครับนี่ผมก็ไม่ได้ไปหรอกนะครับ ก็คือมันเป็นความสุขเนาะกับการดูฟุตบอลนะครับ วันนี้นะครับเรื่องราวของ สรุปข่าวการย้ายทีมเนี่ยแน่นอนประเด็นสำคัญมันอยู่ที่คูลิบารีนะครับคูลิบารีกับลาฟินยาหลักๆเลยที่จะปิดดีลกันในวันพรุ่งนี้ ตามเวลาในอังกฤษนะ ก็คือวันนี้ในไทยนะครับ ก็เชื่อกันว่าตอนเย็นนะครับ ก็จะมีการ Official Deal นะครับ ข่าวดีของบาร์เซโลนาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านยังจำเรื่องราวของ เงินได้ไหมครับ วันนี้สัปดาห์หน้า วันนี้เป็นการประกาศสัปดาห์หน้าคือได้เงินนะครับ ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับการมีเงินนะครับบาร์ซ่านะ แต่ดีลแฟรงกี้นะครับดีลแฟรงกี้ก็ยังคงมีอะไรให้เซอร์ไพรส์แน่เลยเวลาอีก2วันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังได้ลุ้นนะครับ ก็ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวการย้ายทีมกันในช่วงเช้าวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ วันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของริชเจมส์ก่อนนะครับ ริชเจมส์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับ BBC Sport นะครับว่า ผมอยากอยู่เชลซีในระยะยาว คือก่อนหน้านี้เนี่ยริชเจมส์เนี่ยได้รับความสนใจจากสโมสรเรอัลมาดริดนะครับ ทีนี้ตัวเขาเองเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาชอบนะ ชอบโตมาในฐานะแฟนเชลซี และต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรเชลซีแห่งนี้ สโมสรแห่งนี้ก็สนับสนุนผมมาตลอด ผมไม่เห็นว่าทำไมจะต้องเปลี่ยนแปลง ตอนนี้ผมเล่นให้กับเชลซีและสนุกกับมันนะครับดังนั้นนะครับเรื่องราวการย้ายทีมของริชเจมส์ไปอยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยน่าจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับ แจ้งให้กับแฟนเชลซีทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดกันนะครับก็ผมไม่ได้เกริ่นนำตอนเข้ารายการนะครับวันนี้นะครับเรื่องราวของโรนัลโดเนี่ยแหล่งข่าวมาจากโรเรนจูเลียนนะครับ ได้เขียนเรื่องราวนะครับที่จอร์จเมนเดสนะครับได้ยื่นข้อเสนอไปยังแซงแชแมงนะครับ คือที่ปารีสแซงแชแมงเองเนี่ยคือปารีสก็ไม่ต้องการที่จะรับภาระค่าเหนื่อยของโรนัลโดนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับที่ปารีสแซงแชแมงเนี่ยจะต้องเซ็นสัญญากับโรนัลโด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ปารีสก็มีเนย์มาร์เอ็มบัปเป้แล้วก็มีเลโอเนลเมสซี่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยผมมาตามรายละเอียดใน The Atlantic ให้นะครับว่าทำไมปารีสแซงต์แชร์แมงถึงปฏิเสธนะครับ บทความนี้มาจากแฮร์รี่เบรนนะครับที่เขียนใน Daily Star ก็มีนะครับ The Atlantic ก็มีนะข้อความก็ไม่ต่างกันมากหรอกครับ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับไม่มีที่ว่างสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับซึ่งจอร์จเมนเดสนะครับสุดยอดเอเย่นตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะหาทางออกให้กับตัวของโรนัลโดนะครับโรนัลโดได้รับการยืนยันบอกเล่ามานะครับว่าตอนนี้นะครับจอร์จเมนเดสเองยอมรับแล้วว่าที่ปารีสไม่มีที่ว่างให้เขาจริงๆนะครับทีนี้เนี่ย อีกปัญหาหนึ่งก็คือการผลักดันค่าเหนื่อยระดับสูงนั่นเองนะครับแซงต์แชร์แมงเองเนี่ยทุกวันนี้ก็จ่ายอ่วมแล้วนะเจอโรนัลโดไปอีกคนเนี่ยคงจะมีอะไรที่เหนื่อยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการยื่นคำขออย่างเป็นทางการกับแมนยูเนี่ยแน่นอนมันถูกยื่นไปแล้วนะครับส่วนตัวเอริกเทนแฮกก็รู้งานเนาะว่าเขาเองเนี่ย จะไม่คือโรนัลโดเป็นแผน ในทีมนะครับก็สอดคล้องกับบอร์ดนะครับทีนี้ ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยผมจะบอกว่า โรนัลโดในฤดูกาลนี้นะครับก็แน่นอนต้องรอเขากลับมา คุณจะได้คำตอบจากเขาเองนะครับนี่คือนังฝั่งใน The Atlantic นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกหลากหลายประเด็นเนาะที่เป็นเรื่องของโรนัลโดผมใช้คำว่า effect โรนัลโดเอฟเฟกนะครับมันมีเรื่องราวของ Instagram เนี่ยมาเกี่ยวข้องกับโรนัลโดด้วยนะครับทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ควรขายโรนัลโดออกไปเนี่ยถ้าเป็นมุมมองของคริสวิลเลอร์ ที่เขียนใน The Athletic อีกมุมมองหนึ่ง เป็นเรื่องของเงินเลยนะครับ คือใน Instagram ของโรนัลโดมีผู้ติดตามทั้งหมด 465 ขอไปนะครับ 465 ล้านคน 465 ล้านคนบน Instagram ท่านเชื่อไหมว่าการที่เขาโรนัลโดมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ทำให้สโมสรนะครับเขาเรียกว่า Instagram ของแมนยูอ่ะผมไม่แน่ใจนะว่ายังไงนะ มันมียอดผู้ชมอ่ะมากขึ้นเกือบ 45% คือเมื่อก่อนไม่ได้มีคนดูเยอะหรอกแต่พอมาโรนัลโดมาอยู่ด้วยในช่วงเวลาปีกว่าเนี่ย เขาบอกเลยว่าโอ้โหมันต่างมากนะครับรวมถึง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่โรนัลโดทำให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยคนที่พูดเรื่องนี้ก็คือดร.วิลสันนะครับเขาบอกว่า มันส่งผลต่อการค้าเขาใช้คำว่า DXC เนี่ยเป็นบริษัทนะครับเทคโนโลยีระดับโลกและเป็นสปอนเซอร์เสื้อ คือมันทำให้ยอดการขายมันเติบโต การที่มีโรมีผู้ติดตาม 465 ล้านคนเนี่ย ยอดการขายเติบโตสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอย่างน้อยฐานคนดูเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้ตัวของโรนัลโดเนี่ยคือดูโรนัลโดแล้วนะ ของแมนยูยังขายได้นะครับก็นี่คืออีกเหตุผลปัจจัยหนึ่งนะครับที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ยอมปล่อยโรนัลโดนะครับก็ผมก็สรุปให้เลยนะว่าโรนัลโดไม่ได้ขายประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฟรงกี้เดยองกันนะครับก็ท่านไม่ต้องเบื่อหรอกเพราะว่าศุกร์นี้ก็รู้ละนะครับล่าสุดนะครับแฟรงกี้เดยองนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแฟรงกี้เนี่ยยังได้รับไฟเขียวนะครับกับการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เมื่อวานนี้นะครับใครก็ทราบนะครับว่า85ล้านยูโร85ล้านยูโรเนี่ย คือมันมีเงินที่ยอมรับเงื่อนไขกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนผมเคยพูดไปตั้งนานแล้วล่ะนะครับแต่อะไรก็ตามนะครับตัวของแฟรงกี้ก็ยังอยู่ที่บาร์เซโลนา แต่เป็นไปไม่ได้นะถ้าจะอยู่ต่อแล้วถูกลดเงินเดือนลงนะครับแล้วก็จะไม่โอเคด้วยกับการตัดจบเงินเดือนไปนะครับก็ไม่ง่ายสำหรับการย้ายแฟรงกี้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่มันอยู่ที่ตัวนักเตะแหละครับ ทีนี้ในส่วนของการ training นะครับก็แฟรงกี้เดยองก็ซ้อมนะครับซ้อมใน session ต่างๆของบาร์ซ่าซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังซ้อมอยู่นะครับแฟรงกี้ฝึกซ้อมที่บาร์เซโลนาเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ ยังอยู่ท่ามกลางกระแสการย้ายทีมนะครับ คือเอาตรงๆเลยนะ 56.2 ล้านปอนด์ หรือประมาณนั่นแหละเงินประมาณที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเงินก้อนแรกนะครับส่วนเสริมนี่ก็จะเพิ่มไปเป็น72ล้านปอนด์ตามข้อตกลง ก็ประมาณ85ล้านยูโรนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่ารายงานจากริชาร์ดโนนะครับที่เดินทางไปบาร์เซโลนาในตอนเย็นวันจันทร์เนี่ยประชุมที่ร้านอาหารในบาร์บาร์เซโลนา ที่ผมพูดชื่อร้านไปท่านจำได้ไหม แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยการบรรลุข้อตกลงนะครับกับ อารามานีและโจดี้ครอสก็บรรลุตกลงแล้วนะครับก็จริงๆแล้วนะเหลือนักเตะอีกเดียว ทีนี้เรื่องราวที่เดยองไม่พอใจเมื่อวานนี้คืออะไร ถ้าท่านไปดูในฟาบริซิโอ โรมาโน่เนี่ยมันก็ไม่ได้บอกรายละเอียดมากหรอกแต่ถ้าท่านมาดูในเดอะแอตแลนติกเขาจะบอกเลยว่า สิ่งที่เดยองตอนนี้นะครับคือบาร์ซ่าเนี่ยยังไงก็ขายเขาเพราะว่า 1. การเซ็นสัญญากับราฟินญาซึ่งวันนี้นะครับราฟินญาจะเดินทางไปที่บาร์เซโลนาแล้วนะครับคือเขาจะได้เงินจากถ้าสมมติว่าแมนยูจ่ายค่าตัวแฟรงกี้ตามที่เงื่อนไขอ่ะยังไงก็ย้ายได้นะครับแต่ว่า เรื่องราวของการเป็นหนี้17ล้านปอนด์เนี่ยไม่มีทางตัดจบแฟรงกี้ไม่ยอมนะครับคือคุณจะต้องจ่ายเงินแฟรงกี้ก่อนแล้วถึงจะยอมย้ายได้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เลยนะ ทีนี้ผมจะมาพูดถึงการกระทำของบาร์เซโลนาตอนนี้ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่ามันแตกต่างออกไป แฟรงกี้รักสโมสรบาร์เซโลนารักเมืองนี้รักสโมสรรักแฟนบอลและรักทุกอย่างที่เป็นบาร์เซโลนาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์คือ ความจริงคือบาร์ซ่าบังคับขายเขานั่นเอง ความจริงคือบาร์ซ่าบังคับขายเขานั่นเองความฝันของบาร์เซโลนาเขาอาจจะต้องแลกนะครับแลกกับสถานการณ์การเงินที่ลำบากเพื่อย้ายออกเพื่อช่วยบาร์ซ่าด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้การไม่จ่ายเงินเดือนเป็นไปไม่ได้การติดหนี้ต้องจ่ายหนี้แฟรงกี้ต้องพยายามอดทนเพื่อจริงๆแล้วการลดเงินเดือนนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะแฟรงกี้ไงก็ไม่ยอมนะครับและนี่คือเหตุผลนะครับที่แมนยูเนี่ยยังคงเดินเส้นทางในการรอคอยคือการยอมให้บาร์ซ่าเนี่ยรอให้บาร์ซ่าจ่ายไอ้17ล้านปอนด์นี้ซะ การย้ายทีมก็จะเกิดขึ้นนะครับส่วนหนึ่งมาจากตัวนักเตะโดยตรงนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดอีกอันนึงเนี่ยดาเรนแพนนะครับในเดอะแอตแลนติกเขาก็เขียนนะครับว่า แฟรงกี้เดยองนะครับไม่ชอบเลยที่สิ่งที่บาร์ซ่าทำอยู่ในตอนนี้นะครับเพราะว่าชาบี้เฮอร์นันเดสได้ต่อสายตรงเมื่อวันจันทร์เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตัวของชาบี้เนี่ย ทำการบอกตัวแฟรงกี้ว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องย้ายทีมแฟรงกี้จะต้องเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินของบาร์เซโลนาด้วย และคุณจะต้องถูกขายแต่คุณเนี่ยจะไม่รู้สึกถูกทอดทิ้งทุกวันนี้ก็ทอดทิ้งอยู่แล้วนะ คือเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ย จะขายแฟรงกี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเซ็นสัญญากับราฟินญามารอแล้วนะครับก็ดังนั้นนะครับการย้ายทีมของแฟรงกี้จะสิ้นสุดในวันศุกร์นี้นะครับเงินก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะรับข้อเสนอไปแล้วนักเตะนี่แหละนะครับคือปัญหาสุดท้ายรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างนะครับเมื่อคืนนี้นะครับโรดดี้นะครับหัวใจของเป๊ปเลยแหละนะครับก็ official เป็นทางการนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่จนถึงปี 2027 นะครับ แมนซิตี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการคว้าถ้วยรางวัลนั่นคือเหตุผลที่ตัวของโรดดี้อยู่กับทีมต่อไปนะครับเขาต้องการสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองต้องการคว้าแชมป์ให้มากที่สุดนะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรสเปอร์กันนะครับก็ใครที่ดูคลิปสเปอร์ซ้อมที่เกาหลีใต้เนี่ย ท่านเคยวิ่งไปกลับไหม เส้นหลังประตู จนถึงหน้าประตูของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกมันเท่าไหร่นะ80หลาป่ะ คือวิ่งอย่างนั้นนะ42รอบนะครับ42รอบนี่โอ้ย ไม่อยากจะคิดนะครับผมแค่ไปกลับรอบเดียวก็แย่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าสิ่งที่สเปอร์เนี่ยกำลังเกิดขึ้นจากการซ้อมจากการเรียกความฟิตผมจำได้นะว่าคอนเต้เองเนี่ยเป็นกองกลางพันดุของเมื่อก่อนนะมาลายูเวนตุสสมัยที่ผมเป็นเด็กๆนะทีนี้ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ย เอซีมิลานเนี่ยหรือจะเป็นสโมสรใดก็ตามในกัลโช่เซเรียอาเนี่ย มันจะมีเพดานการความฟิตอยู่เลย คือถ้าเกิดผมยังเคยอ่านบทความเลยเป็นเด็กอะ คือในสโมสรเอซีมิลานยกตัวอย่างนะ คือสมัยเปาโล มัลดินีเนี่ยเขาบอกเลยว่า ถ้าความฟิตคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ระดับสูงสุดเลยนะคุณยังไงก็ไม่ได้ลงสนามเพราะว่านักเตะแต่ละคนความฟิตเกินสูงสุดทั้งนั้นนะครับเมื่อก่อนไงกัลโช่เซเรียอาเนี่ยเป็นบอลที่ใครก็ไปเล่นแล้วโหดมากการเข้าปะทะการสกัดนี่โหเมื่อก่อนนี่เลือดตกยางออกทั้งนั้นนะครับก็นี่แหละครับ วันนี้สิ่งที่คอนเต้เนี่ยกำลังปรับสเปอร์เรื่องของความฟิตเนี่ยรวมถึงการเสริมทัพมาแต่ละดีลเนี่ย ในสื่อต่างประเทศผมสรุปให้เลยนะว่า บทความของแมตต์บาโลนะครับบอกว่าสิ่งที่คอนเต้ที่ทำให้กับสโมสรสเปอร์อยู่ในตอนนี้คือสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับก็ผมไม่ได้พูดเอาใจแฟนสเปอร์นะพูดตามสื่อเลย ตอนนี้สเปอร์เนี่ยการที่จะ รอ pre-season กับอะไรนะเคลีกออลสตาร์ที่กรุงโซลเนี่ยน่าไม่แน่ใจว่าวันไหนเดี๋ยวจะเป็นวันนี้ก็ได้นะ เนี่ยครับ นักเตะระดับโลกจะกลายเป็นนักเตะที่ดีที่สุดก็ต่อเมื่อนักเตะคนนี้ถูกเคี่ยวเข็ญนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับการเสริมทัพของสเปอร์ในเช้าวันนี้เนี่ยรอดีลของดีเจสเปน มันจบไปแล้วนะครับแต่ว่าการ official เป็นทางการต้องรออีกทีนะครับก็จะมีดีลของคีเมนลองเกลแค่นั้นเองนะครับ คีเมนลองเล่นะครับขออภัยนะครับก็ตอนนี้นะบอกได้เลยสเปอร์ลุ้นแชมป์รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเคนานยาดิสกันนะครับเคนานเรดิสนะครับเป็นกองกลางวัย17 ปีนะครับล่าสุดนะครับก็เซ็นสัญญากับสโมสรยูเวนตุสเรียบร้อยนะครับเขาย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกแบบฟรีๆข้อตกลงนี้นะครับจะยาวถึงปี 2025 นะครับยาดิสเกิดในปี 2005 นะครับปฏิเสธข้อเสนอของบาเยิร์นมิวนิกที่มีทางเลือกมากมายมาอยู่กับยูเวนตุสครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จินโญ่กันนะครับวันนี้ข่าวเชลซีจะเยอะกว่าเขาเลยนะครับล่าสุดนะครับจอร์จินโญ่นะครับได้ยืนยันอนาคตของตัวเองแล้วนะครับว่า ผมรู้สึกดีที่สโมสรแห่งนี้ก็คือเชลซีนั่นเองนะครับแน่นอน ผมอยากอยู่ต่อ มีอะไรเกิดขึ้นมากมายและเรายังไม่รู้ ผมอยู่ที่นี่แล้วผมมีสัญญาและผมก็ชอบอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกดีมากที่นี่ ผมก็ไม่คิดย้ายไปไหนนะครับดังนั้นจอร์จินโญ่นะครับจะอยู่กับสโมสรเชลซีต่อไปนะครับแจ้งข่าวดีให้กับแฟนเชลซีทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ โอเว่นไวดาวนะครับโอเว่นไวดาวเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลชาวฮอลแลนด์เล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายให้กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับล่าสุดนะครับเขาก็ ตอนนี้นะไวดาวเนี่ยก็ต่อสัญญาไม่ใช่สิย้ายไปอยู่กับสโมสร AZ อักมาแบบถาวรนะครับก็เซ็นสัญญาด้วยค่าตัว10ล้านยูโรนะครับข้อตกลงกับ AZ อักมาเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะครับวันดาวเนี่ย ก็จะกลายเป็นผู้เล่นใหม่แบบเป็นทางการเขาชูเสื้อแล้วไงยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบากันนะครับก็ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใยเลยนะครับล่าสุดนะครับ พ็อกบานะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่อนะเขาให้สัมภาษณ์บ่อยมากเลย ผมเคยติดต่อกับแม็กซ์อาริกี้ ตอนที่ผมอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็ติดต่อกับแม็กซ์อาริกี้ ผมได้รับข้อเสนอมากมายแต่หัวใจของผมบอกว่ายูเวนตุสเป็นทางเลือกและคุณควรกลับยูเวนตุส ผมมีปัญหามากมายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นอาการบาดเจ็บผู้จัดการทีมและตำแหน่งในสนามนะครับคือผมจะบอกพ็อกบาเหมือนกันนะไม่ได้เข้าข้างแมนยูนะคือตัวของพ็อกบาเองอ่ะก็ไม่ได้ตั้งใจมากเท่าไหร่หรอกคือลองถ้าเกิดคุณตั้งใจเหมือนตอนที่เล่นกับยูเวนตุสตอนนั้นน่ะคุณจะพาแมนยูได้ไปไกลกว่านี้นะครับก็นั่นคือปัญหาของพ็อกบานะครับก็แจ้งเล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราบี้มอนตอนโดกันนะครับนักเตะคนนี้เนี่ยเป็นนักเตะที่ถึกมากเลยนะคือผมเคยเห็นใน YouTube ด้วยแล้วก็เคยแปลข่าวของเขานะครับนักเตะคนนี้นะครับร็อบบี้มอนตอนโดนะครับนักฟุตบอลชาวเวลส์ครับเล่นตำแหน่งปีกให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์และทีมชาติเวลส์นะครับสูง 175 เซนติเมตรนะครับก็อายุ 21 ปีวันนี้นะครับนักเตะคนนี้นะครับก็คาดการณ์กันว่าจะเซ็นสัญญานะครับกับสโมสรกลาสโกว์เรนเจอร์อย่างเป็นทางการนะครับก็น่าจะเซ็นจบไปแล้วล่ะนะครับค่าตัว 3 ล้านยูโรนะครับยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอุสมันเดเบเล่นะครับอุสมันก็ปรากฏในห้องแต่งตัวของบาร์เซโลนาในวันนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับเสร็จสิ้นในการตรวจร่างกายทางการแพทย์เรียบร้อยนะครับ โคแรดิปอเวต้านะครับก็เหมือนกับว่าไงอะ เดี๋ยวคนนี้ชื่อเขาเป็นใครเดี๋ยวเขาเนี่ยดูข้อมูลนิดนึงนะผมไม่รู้จักอ๋อที่สนามซ้อมไม่ใช่นักเตะนะครับที่สนามซ้อมนะครับแล้วก็ข้อตกลงคือ ถึงปี 2024 นะครับก็ยินดีกับอุสมันด้วยนะครับ อันนี้ก็ดีลจบไปแล้วเช่นกันนะครับซามูอะไรเนี่ยโอ้โหอ่านยากจังซามูกาสติ เยโคนะครับซามูกาส ติเยโคผมเรียกก็สั้นว่าซามูแล้วกันนะครับซามูเป็นใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะครับเล่นตำแหน่ง อะไรกองหน้าให้กับสโมสรบาเลนเซียนะครับก็ฤดูกาลที่แล้วนี่ยิงไม่ได้เลยนะครับ ก็ซามูนะครับอย่างเป็นทางการนะครับเข้าร่วมสโมสรบาเลนเซียนะครับก็เดี๋ยว เอซีมิลานก็ต้องการตัวแต่ว่าไม่ได้นะครับก็ตอนนี้ก็ร่วมทัพบาเลนเซียยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดี๋ยวไล่ๆไปนะครับเดี๋ยวเขาจะ จาลูก้าสกามาค่านะครับล่าสุดนะครับ สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะไม่เซ็นสัญญากับจาลูก้าสกามาค่านะครับมากกว่า40ล้านยูโรเพราะในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าแพงมากนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกับสโมสรอื่นๆเนี่ยสนใจ เจ้าตัวอยู่นะครับจาลูก้าสกามาค่าอยู่นะครับตอนนี้ มีโอกาสที่ สโมสรเนี่ย อาจจะเซ็นคนอื่นนะครับก็คือจริงๆนะปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมีฮิวโก้อาคิติเก้ก็คงจะไม่เซ็นสัญญากับสกามาค่านะครับเอาอธิบายสั้นๆอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟเดริโกเบอร์นาเดชีนะครับก็ตอนนี้นะครับเบอร์นาเดชีเองเนี่ยอายุ 28 ปีนะครับล่าสุดนะครับสโมสรโตโนโต FC นะครับต้องการปิดดีลนะครับเฟเดริโกเบอร์นาเดชีนะครับก็รายละเอียดสุดท้ายก่อน Official อย่างเป็นทางการนะครับก็รอการเซ็นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวใหญ่นะครับก็วันนี้นะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะครับสำหรับดีลของลิซันโดมาร์ติเนสครับสถานการณ์ล่าสุดนะครับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกันในวันนี้นะครับพบกันในวันนี้เพื่อหารือในดีลของลิซันโดให้จบให้ได้นะครับข้อตกลงข้อเสนอล่าสุดเนี่ยถูกปฏิเสธซึ่งตอนนี้แมนยูเนี่ยจะพูดคุยกันในวันนี้เพื่อเพิ่มเงินประมาณ60ล้านยูโรนะครับก็ลิซันโดนะครับก็จะเปิดทางให้ละในการขายเขาออกไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าเห็นไหมผมต้องมาแต่ทุกทีอ่ะแต่ว่าล่าสุดนะครับสโมสรอาร์เซนอลนะครับซึ่งเป็นคู่แข่งของดิวลิซันโดนะครับอาร์เตต้ามั่นใจว่าจะตัดหน้าแมนยูซิลลิซันโดได้นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคูลิบารีกันนะครับก็บอกได้เลยว่าเชลซีปิดดีลคูลิบารีได้แล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับข้อตกลงฉบับเต็มนะครับค่า เงินก้อนแรกก็คือ10ล้านยูโรนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยเดี๋ยว รายละเอียดเดี๋ยว10ล้านยูโรเนี่ยเป็นค่าเหนื่อยนะแต่38ล้านยูโรเนี่ยบวกส่วนเสริมเนี่ยคือเงินปิดดีลนะครับก็เอาให้มันชัดเจนนะครับแจ้งให้กับแฟนเชลซีทราบไปเลยนะครับว่าจริงๆแล้วโทมัส ทูเคิลเนี่ยก็บอกนะครับว่าเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบในท็อตโบลี่เป็นคนเจรจาดีลของคูลิบารีด้วยตัวเองนะครับก็ดังนั้นนะครับเชลซีเนี่ยผมมีแค่ว่ายินดีด้วยนะครับที่สามารถปิดดีลคูลิบารีได้นะครับก็ถือว่าเป็นเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งเลยแหละนะครับก็ว่ากันไปตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวลูนี่กันนะครับล่าสุดนะครับก็เปิดตัวกับสโมสร DC United นะครับในฐานะเฮดโค้ชครับคือการไปคุม DC United เนี่ยมันดีทุกอย่างแหละเพราะว่าอะไรอะ เวลูนี่เนี่ยก็จะได้พัฒนาวงการฟุตบอลในอเมริกาด้วยนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่ารูนี่จะไปรอดหรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรบาร์เซโลนากันนะครับก็ผมบอกกันเลยนะบาร์ซ่าได้บรรลุข้อตกลงนะครับระดับเศรษฐกิจในเฟสที่2ก็คือจะมีเงินประมาณ320ล้านยูโรถึง330ล้านยูโรนะครับจะประกาศอย่างเป็นทางการในสัปดาห์หน้านี้นะครับก็เอากันแบบตรงๆนะคือสโมสรบาร์เซโลนาจะมีเงินทันทีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญเนี่ยขออนุญาตพูดยาวไปเลยนะครับพอมันเป็นข่าวบาร์ซ่าก็คือดีลของราฟินญาเนี่ยบรรลุข้อตกลงเต็มรูปแบบแล้วนะครับ67ล้านยูโรนะครับแล้วก็เซ็นสัญญาจนถึงปี 2027 นะครับยินดีกับราฟินญาด้วยนะครับเพราะวันนี้เดี๋ยววันนี้เดินทางละเพื่อไปตรวจร่างกายรอดูกันนะครับ มาถึงข่าวไหนแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูนะครับวันนี้ข่าวเยอะนะครับ เรื่องราวของชาบี้จะขายนักเตะนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องราวไหนที่ไม่ปกติบ้างอ๋อเรื่องราวของเลวานเหรอ เลวานนอฟสกี้เหรอมีอะไรเนี่ย เรามาเดี๋ยวมันผมพูดการกลับมาซ้อมเลยเอาโอเคนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโรเบิร์ตเลวานนอฟสกี้กันนะครับก็เราเห็นภาพที่เขาใส่เครื่องปิดจมูกนะครับก็ตอนนี้ต้องเดินทางกลับมาซ้อมเพราะว่าครอบครัวโดนขู่ไงขู่ในทำไม่ดีไม่ร้ายนะครับก็เลวานนอฟสกี้นะครับจำใจต้องกลับมาสโมสรก่อนเพราะว่าสโมสรเนี่ยเขาเรียกให้กลับมาซ้อมแล้วนะครับก็ว่ากันไปประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไวนาดุมกันนะครับล่าสุดนะครับไวนาดุมก็จะไม่มีชื่อในการซ้อม pre-season นั่นก็หมายความว่าไวนาดุมจะถูกขายออกไปนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ ดูนิดนึงนะครับ โอเคมันก็จะมีควันหลงเรื่องแดงเดือดนะผมคงจะไม่โฟกัสเท่าไหร่หรอก แล้วก็เรื่องราวของ มาเลเซียเรื่องราวของเอริกเทนแฮกเหรอโอ้ยเอริกเทนแฮกยังมีเวลาปรับจูนทีมอีกเยอะนะครับ มันก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ที่ช้าเพราะผมไล่ฟิตข่าวนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมูซาเดเบเล่กันนะครับล่าสุดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ติดต่อไปยังโอลิมปิกลียงอีกครั้งนะครับเพื่อขอดูรายละเอียดของมูซาเดเบเล่นะครับก็เดเบเล่นะครับเป็นกองหน้า key man นะก็ต้องรอดูนะครับว่าแมนยูจะเสริมทัพไว้หรือไม่นะครับ ถึงตรงนี้เนาะเดี๋ยวนะครับขออนุญาตผมไปเผลอปิดไง เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเซซ่าอาสปิริกวยต้านะครับก็ไม่สามารถที่จะยกเลิกสัญญาอะไรได้นะครับล่าสุดนะครับเชลซีก็ยื่นคำขาดนะครับว่า เขาขอให้ตัวของ เซซ่าอาส ปิริกวยต้านะครับให้อยู่กับสโมสรต่อไปก่อนจนกว่าสโมสรจะหาผู้เล่นใหม่แทนได้รอดูกันนะครับ เรื่องราวของโอเค เรามาต่อที่เรื่องราวของสโมสรเชลซีกันต่อนะครับล่าสุดนะครับสโมสรเชลซีนะครับ อาจสนใจที่จะเซ็นสัญญากับลาฟาเอลเรานะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้แหละนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับ หมดหรือยัง เรื่องราวของวูฟนะครับนาธานคอลลิงไม่ต้องแล้วนะครับ โอเค อันสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ข่าวอะไรอ๋อนิวคาสเซิลเหรอโอเคนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องราวของนิวคาสเซิลนะครับซึ่งจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับ สโมสรนิวคาสเซิลนะครับสนใจที่จะเซ็นสัญญากับ ราอู เดโตมัสนะครับราอูเดโตมัสคือใครนะครับก็จริงๆแล้วนะครับเป็นนักฟุตบอลทีมชาติสเปนนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ในสื่อต่างประเทศเขียนไว้เลยนะครับว่านิวคาสเซิลกำลังเจรจากับกองหน้าของเอสปันยอลรายนี้อยู่นะครับก็รอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับในเช้านี้นะครับบทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือประเด็นของที่ผมไล่ข่าวมานะครับรีซ เจมส์จะอยู่กับเชลซีต่อไปนะครับโรนัลโดนะครับจะไม่สามารถไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงได้ถึงแม้ว่าจอร์จเมเดสจะผลักดันให้ย้ายนะครับ แล้วก็เรื่องราวของ การไปเล่นให้กับปารีสนะครับไม่น่าจะมีพื้นที่สำหรับโรนัลโดนะครับ แล้วก็เรื่องราวของภายในสโมสรนะครับดีลของแฟรงกี้ก็น่าจะจบในวันศุกร์นี้นะครับแล้วก็รายละเอียดของ โรดี้กับแมนซิตี้นะครับต่อสัญญาฉบับใหม่ เชลซีเนี่ยก็ปิดดีลคูลิบารี่นะครับแล้วก็บาร์ซ่าปิดดีลราฟินญานะครับแล้วก็คูลิบารี่กับเชลซีอีกดีลเนี่ยโหเป็นอะไรที่ผมชอบใจมากเลยนะครับก็เอาสั้นๆแค่นี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวการย้ายทีมทั้งหมดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ